นี่ไม่ต้องแต่งตัวเยอะชุดนี้แหละจริงจังที่สุดนี่คือชุดแบบเอาจริงเอาจังของผมไปลุยกันเลยดีกว่า สำหรับด่านแรกซีซอให้ควายฟัง อืมอืมฟิตฟิตเต็มที่วันนี้ มาด้วยความพร้อมเอาจริงเอาจังกับการกระโดด วันนี้เอาจริงขอบอกเลยวันนี้เอาจริงเอาตกจริงด้วย ถ้าเล่นคนเดียวนี่ก็น่าจะผ่านแต่เพื่อนไม่ผลักซะก่อน บอกว่าเอาจริงเอาจริงเพื่อนก็ขัดขาเราอยู่นั่นแหละ ไม่ได้เป็นความผิดที่ผม ขึ้นไปถึงตรงนู้นก่อน สวย นี่แค่ด่านแรกนะฮะแค่ด่านแรกเท่านั้น ยังไม่มีใครผ่านเส้นชัยไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปอยู่ด้านนู้นกันก่อนไปอยู่ด้านนู้นกันก่อนไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไปอยู่ด้านนู้นก่อนอันนี้ไม่ลงมาสักทีเฮ้ย โอเค เฮ้ย โอเค รู้สึกอยากจะซักผ้าขึ้นมาทันที ผ้าเต็มบ้านไม่อยากจะซักผ้าไม่อยากจะฮู้เฮ้ยลอยได้ไง ไปแล้ว โอ้โหด่านนี้ด่านใหม่ เฮ้ยแต่เราจับทางนี้แล้วครั้งที่แล้ว มาเลยอันนี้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  เออ นี่นี่นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไงเออล่วง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อืม อันนี้อันนี้ ขอบคุณ จะเอ้ยตกจนได้เนี่ยมันยืนปลายขามันยืนยาก ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วง เออ สามสิบเอ็ดคนฮะ อืม อืม กระโดดไป อันนี้ อืม อืม เร็วก่อนไม้จะมาก่อนไม้จะมาเรียบร้อย เออ เฮ้ยเฮ้ยรอดรอดรอบนี้รอดกระโดดหน่อยกระโดดหน่อย เออกระโดดไม่ถึง โอ้ยไม้มาพอดี จะผ่านไหมเนี่ย ไปด้วยเพื่อน ไม้มาโอเค อันนี้ อืม อืม อย่าดึงอย่าดึงอย่าดึงนะอย่าดึงอย่าดึง <laughs> ไปแล้ว โอ้ยผ่านสักที กระโดดพุ่งตัวไปอืมสวยไม้มาพอดีกระโดดอือสุดยอดเร็ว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 เอาใจช่วยเอาใจช่วย ได้อยู่เพื่อนเขารอบได้อยู่เขารอบได้อยู่คนสุดท้ายคนสุดท้าย <laughs> น่าสงสารเพื่อน สีฟ้าน่าจะไม่ work โอ้สีแดงโอเค หยิบไข่ทองคำ ตรงกลางๆหน่อย อือไข่ทองคำไข่ทองมานี่มานี่มานี่ไปไป ไปอย่างนี้ จะดึงทำไมอันไหนอันไหนด้านนี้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  เออ เอาไป เฮ้ยเดี๋ยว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 มานี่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 เดี๋ยวก่อนจะไปไหนจะไปไหนมานี่มานี่ แกไม่มีสิทธิ์เอาไปขอบคุณมากเพื่อนดีมากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนโดนแกล้ง อย่าดึงไปนู่นเอาไปนู่นไปนู่นนู่น ลงไปลงไปสวยสวย ดีมากทีมเวิร์กดีทีมเวิร์กดี มีสิทธิ์เข้าเส้นชัย ไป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 เพื่อนพาไปเลยพาไปเลย แล้วจะดึงกันเองทำไมเนี่ยเมื่อกี้ เอาไปเลยเอาไปใครไปเอาออกมาอีกแล้ว เอาไปนู่นเอาไปนู่นนู่นนู่นเออ เอาสีเหลือง <laughs> สีเหลืองตกรอบ โอ้โหด่านนี้ก็ยาก น่าจะเป็นด่านรองสุดท้ายนะฮะ ต้องอาศัยการเป็นนินจาในการปีนเมื่อกี้เห็นด้านซ้ายด้านซ้ายน่าจะไปได้ ด้านซ้ายน่าจะไปได้ง่ายกว่าเมื่อกี้ นี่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 ขึ้นไปข้างบนแล้วกระโดดไปทางนู้น จังหวะต้องดีจังหวะต้องดีโอเคโอเคอันนี้อันนี้อันนี้โอ๊ย อือขึ้น อันไหนอันนี้อันนี้นี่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  อืมขึ้นไปขึ้นไป เกาะเกาะขึ้นไปขึ้นไปขึ้นสวยดันอันนี้มานี่อันนี้มานี่อ่ะฮะ แล้วก็ขึ้น แล้วก็ขึ้นอ่า ทำไมเพื่อนกระโดดมาถึงอันนี้กันเลย เฮ้ยอย่าดึงดิเฮ้ยจะกระโดดไปนู่น โอ้โหจะดึงกันทำไมเนี่ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นแล้วตรงนี้ถึงไหมตรงนี้ถึงไหม ไม่ถึง อือ โอ้โหผม สิบคนสุดท้ายเอ้ยทำไมกระโดดได้เอ้าเดี๋ยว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 มัน <laughs> เดี๋ยวก่อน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 โอ้กระโดดได้เฉยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเฮ้ยสี่คนแล้วสี่คนไปแล้วสี่คนแล้วเอออันนี้ไม่ถึง คืออันนี้ อืม เออโอเค โอ้โห ไม่ถึง โอ้สิบคนไปแล้ว สมาธิต้องดี ความตั้งใจต้องเด็ดเดี่ยว เราต้องแน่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 วแน่กับการเดินไปข้างหน้า อย่าเบียดเปิดประตู นี่ไงนี่ไปก่อนไปก่อนเร็ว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 โอ้โหทำไมคนเยอะอย่างนี้ทำไมคนเยอะอย่างนี้อืม boost ไป boost ให้หน่อยขอบคุณมาก กระโดดกระโดด เย้ เอ้ ใครดึงจังเลยเนี่ยโอ้ สองอันเหรอมาเลย ไม่ยากหรอกตรงนี้ ใครมันดึงตลอดเลยเนี่ยฮะ ขยันดึงเหลือเกิน เออเออ โอ้โหเอ้ยยืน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 ขึ้นยืดยืดเออ สวย อืม อืม โหมันหมุนแล้วอะ อุ้ยสิบเก้าคนแล้วเดี๋ยวก่อนเฮ้ย หืมเดี๋ยวนะทำไมมันมีอันนี้ด้วย ปกติมันไม่มีโอ้โห มันมีมาเพิ่มเหรอจะเปลี่ยนอันไม่ทันอยู่แล้วนะอือผลไม้มาให้กิน มันมาตั้งแต่เมื่อไหร่อย่าผลักเพื่อนอย่าผลักอย่าผลักดิเฮ้ย จะเดินก็เดินไป ผลไม้มาเพียบ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอันนี้หมุนเร็วจังเลย เปลี่ยนเปลี่ยนอู้สตรอเบอรี่ดีไม่ร่วง อืมไม่มาไม่มาไม่โดนไม่โดนโอเคด้านนี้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  ไปนู่นไปนู่นไปนู่น อีกสามคนที่ต้องร่วงเราถึงจะผ่าน รักษาตัวรอดไว้เออ อีกสองคนอีกสองคนที่ต้องร่วง อีกคนเดียวอ๋อโอเคโอ้โห ด่านเดิมอีกแล้วครับอันไหนอันไหนอันกลางอันกลางนี่แหละอันกลางแล้วก็ไปด้านซ้าย แล้วก็อันกลาง อาทิตย์ที่เหลือค่อยว่ากันเราต้องไม่ให้ใครแย่ง จะกระโดดดีๆไม่ได้เลย เพื่อนเบียดตลอด ดันไปดันไป อย่าขวางดิ อืม โอเค อันไหนอันไหนไปก่อนเลยเออ สวย อันนี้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 นี่มันขึ้นไม่ถึงอ่ะต้องไปอันนู้น อืมสวย แล้วก็เอ้ยอันนี้ได้ อืม อืมนี่ professional ไปอันนู้นโอ้โหสวยมาก ไม่ถึง เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยกับการกระโดดเพื่อนขวางอีก อืม ขึ้นไป สี่คนสี่คน เออ ทันไหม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 อย่าดึงอย่าดึงเออโอ้โหนึกว่าจะไม่ผ่าน เออ เฮ้ยด่านอะไร ลูกบอลเหรอด่านทีมเหรอเนี่ย โอ้ยจะมีด่านทีมอีก โอเคโอเค ไป ไปเลยโอ้ยสีฟ้าไปแล้วอะสีฟ้าไปไกลแล้ว ไม่ต้องมาสนใจเพื่อนไม่ต้องมาสนใจคนอื่น เราผลักของเราไป นั่นแหละสวยดีมากดีมาก ด้านนี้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 โอ้โหสีฟ้าไปแล้ว ดันไปเออ เอออย่าล่วงโอเคโอเคเออ เฮ้ยเพื่อนเราห้ามไว้เพื่อนเราห้ามสีฟ้าไว้เพื่อนบล็อกสีฟ้าไว้ บล็อกสีฟ้าไว้สีฟ้ามันมาบล็อกเรา เออเพื่อน เพื่อน โอ้โหไม่ใช่รอบชิงไหมเนี่ย เหลือไม่ถึงสิบคนแล้วอะ หกคนยังไม่รอบชิงฮะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอันนี้ใกล้มากอันนี้ใกล้มาก ดึงมาก่อนดึงมา อือโอเคโอ้ยต้องมานั่งแย่งอันนี้นี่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 เลยนี่เลย มันไม่ถึงอ่ะมันต้องแบบ เผื่อเผื่อเผื่อถึงเผื่อถึง อะไรจะดึงดิ โอ้โหผลักงี้ได้ด้วย เสียใจด้วยแกก็ไม่ได้ อืม <laughs> เอาแค่หกคนแล้วด่านสุดท้ายจะเป็นด่านอะไรอ่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไม้อยู่ตรงนู้นใช่ไหม โอ้ยหมุนเร็วหมุนเร็วหมุนเร็วมันหมุนเร็วต้องดูพื้นด้วยใช่ไหมอันไหนร่วงไม่ร่วง ดูพื้นดีๆ โอเค โอเค ระวัง ระวังอย่าดึงนะอย่าดึงนะเพื่อน ตัวใครตัวมันอย่ามาดึงอ่าอันที่สองอันที่สองไปเริ่มดึงกันแล้วเริ่มดึงกันแล้วโอเคโอเค อันนี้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  เอ้ยเพื่อน ล่วงไปอีกหนึ่งแผ่นเหลืออีกสามแผ่น เหลืออีกสามแผ่นเท่านั้นอันนี้ร่วงโอ้โหเหลืออยู่สองแผ่น เหลืออยู่สองแผ่น อันไหนจะร่วงไปอันต่อไป เฮ้ยเฮ้ย ใจเย็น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  เฮ้ยเกือบเกือบเกือบไปแล้วเมื่อกี้เกือบไปแล้ว โอ้โห โอ้ ยชีวิต อือ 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 ไม่ ชีวิตเมื่อไหร่จะได้กับเขาเนี่ยมงกุฎ โอ้โหนี่กระโดดกันอีกนานเลยใช่ไหมเนี่ย มันไม่ร่วงแล้วฮะเหลือแค่สองอัน เฮ้ยทำไมเพื่อนโดนตีไม่ร่วงอ่ะ เฮ้ยทำไมเพื่อนโดนตีไม่ร่วงเนี่ย ก็ใช้รองเท้าอะไร ดูดิ โดนตียังไงก็ไม่ร่วง วัด เอ้าโอ้ยกว่าจะร่วง รองเท้าเหนียวมาก ดูกลางลำตัวขนาดนั้น ขนาดโดนตีแล้วนะเด้งกลับมาที่เดิม คือผมเวลาทรงตัวไม่ได้นี่คือกระโดดไม่ได้เลยนะ ต้องรอให้ยืนนิ่งๆได้ก่อนนะถึงจะกระโดดได้ โอ้โหโอ้โห อืมกว่าจะหลุด โอ้โห